รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือ 168 ชั่วโมงครับในค่ำคืนวันสำคัญทางศาสนาวันวิสาขบูชาวันนี้มี3เหตุการณ์ที่สำคัญทางพุทธศาสนาเกิดขึ้นพร้อมกัน คือวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะครับแต่วันนี้เราเริ่มต้นด้วยการแนะนำระบบเวียนเทียนออนไลน์ครับซึ่งระบบนี้ได้เปิดให้กับพุทธศาสนิกชนทั่วโลกนะครับได้สามารถใช้งานได้ตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 17 พฤษภาคม 2565 คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปร่วมเวียนเทียนออนไลน์ในสัปดาห์พุทธศาสนาเนื่องในวันวิสาขบูชาเพื่อให้จิตใจสงบเกิดสมาธิและปัญญาอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมเวียนเทียนร่วมสวดมนต์และปฏิบัติธรรมได้ผ่านทาง www.wientianonline.com ระหว่างวันที่ 12 ถึง 17 พฤษภาคมนี้นะครับก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ชม 168 ชั่วโมงของเราในค่ำคืนวันนี้ได้มีโอกาสได้เข้าไปร่วมบุญกันที่ www.wientianonline.com ครับ ส่วนในค่ำคืนวันนี้ผมอยู่กับอีกหนึ่งบุคคลที่ถือว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆและอยากบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้เราจะทำเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ทั้งตอน อยากให้คุณผู้ชมได้รู้จักผู้ชายคนนี้และจำชื่อคุณผู้ชายคนนี้ไว้และผลงานของเขาเป็นผลงานที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกในฐานะของประติมากรคำว่าประติมากรคือคนที่สร้างงานประติมากรรมออกมา ที่น่าภูมิใจคือคนไทยคนนี้ทำชื่อเสียงทั่วโลกจริงๆการเริ่มต้นชีวิตของเขาเป็นยังไงและปัจจุบันเขามีอะไรที่น่าสนใจวันนี้รวมถึงเขามีของมาฝากคุณผู้ชมทุกคนที่ต้องการกำลังใจด้วยและต้องการสิ่งที่ลงมือไปทำแล้วต้องทำได้ด้วย เป็น MV เพลงล่าสุด แขกรับเชิญของ 168 ชั่วโมงที่เคยมารายการเราแล้วเมื่อปี 2543 มาในฐานะของศิลปินหน้าใหม่ แต่วันนี้เป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จแล้วครับอาจารย์สันติพิเชฐชัยกุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อาร์มครับ
สวัสดีครับดีใจที่ได้เจออาจารย์หนึ่งชื่อเล่นอาจารย์สันติพิเชฐชัยกุลคืออาจารย์หนึ่งผมก็ติดเรียกอาจารย์หนึ่งเพราะฝีไม้ลายมือของอาจารย์ในเชิงประติมากรรม
ครับ
โอ้โหต้องเรียกว่าระดับโลกทั้งหมดที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในภาพขณะนี้คือผลงานของอาจารย์หนึ่งนะครับอยากให้คุณผู้ชมรู้จักอาจารย์หน่อยอาจารย์คือคนที่ถือกีตาร์นะครับอยู่ตรงกลางในภาพ
ร้องเพลง
อาจารย์หนึ่งเป็นคนจังหวัดอะไรฮะเรียนที่ไหนอย่างไรเห็นบอกเรียนเพาะช่างด้วยแน่ๆครับ
ใช่ประถมผมเรียนที่โรงเรียนชุมชนชุมพวงวิทยาปวชที่เทคโนโคราชศิลปกรรมตอนนี้เป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานครับผม แล้วก็เข้ามาที่กรุงเทพจำวันได้ด้วยนะ
ครับ
10 เมษายน 2534 เป็นช่างปั้นอยู่ 6 เดือนแล้วก็มาทำเบื้องหลังภาพยนตร์ทำละครผมเป็นฝ่ายศิลป์แล้วก็เป็นนายแบบด้วย
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
ใช่เป็นนายแบบถ่ายมิวสิกคาราโอเกะด้วยแล้วก็ทำเป็นฝ่ายศิลป์ให้กับภาพยนตร์หลายเรื่องทำให้อภยุนวงศ์ชื่นด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้พี่ปื๊ดธนิตจุดนุกูลด้วย
ครับ
แล้วก็ทำให้พี่หน่องอรุณชาพานุพันธ์ด้วย
ครับ
แล้วก็อยู่ในวงการ ศิลปะในเรื่องของเบื้องหลังทำ
ครับ
ไอ้นี่ด้วยครับ โมเดลลิ่งรับถ่ายแบบโฆษณาผมเองจริงๆแล้วผมเนี่ยคือเป็นแมวมองเองฮะ
ครับ อ๋อทำโมเดลลิ่งของตัวเองด้วย
ใช่หานักแสดงแสดงแล้วก็เล่น
อ๋อ
music แล้วก็ถ่ายรายการแล้วก็มาอยู่กับอาต๋อยไตรภพลิมประพัฒน์
ครับ ครับ
กระบวนการพยักหน้าทวายไลท์โชว์
อ๋อผมจำได้
535ครับ
ครับ
แล้วจากนั้นผมก็มาเรียนสอบต่อที่เพาะช่างได้2 ปีที่เพาะช่างผมเรียนเอกประติมากรรมสากลฮะอยู่ภาคบ่าย แล้วก็ทำงานไปด้วย 50% แล้วก็ หลายครั้งที่เรียนอยู่ก็ เอาความรู้เอาประสบการณ์ มากกว่าการศึกษาผมเอาแค่พอผ่านไปแต่ตอนเรียนเพาะช่างผมก็ได้ที่หนึ่งของห้องนะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าครอบครัวจริงๆของอาจารย์สันติก็ไม่ได้เป็นครอบครัวร่ำรวยถูกไหมครับ
ใช่
อาจารย์จึงต้องเรียนไปด้วยและทำงานไปด้วย
ใช่ใช่ใช่คือ
เพื่อนำเงินในที่เราทำงานมาจ่ายค่าเทอมมาใช้ในสิ่งที่ดำรงชีวิตประจำวัน
ใช่ ใช่ ใช่ดู
ถือว่าชีวิตอาจารย์ลำบากไหม
ถามว่าลำบากไหม คือพ่อมีลูกเยอะพ่อแม่มีลูกเยอะมี6 คนพ่อเป็นครูข้าราชการครูเงินเดือนไม่เยอะหรอกครับแต่พ่อสอนเสมอว่ามีความรู้อยู่กับตัวจะไปกลัวอะไร พ่อไม่มีเงินทองมากมายให้ลูกนะครับแต่ว่าพ่อจะชี้นำแนวทางความคิดให้
นี่คือคำสอนคุณพ่อ
ครับแม้แต่หลังบ้านที่เป็นสวนเล็กๆพ่อก็สอนให้ปลูกผัก แล้วก็เอาผักไปขายตลาด แล้วพ่อบอกว่ากล้าได้อายอด ก็คือถ้าคุณอายคุณก็อยู่ไม่ได้บางครั้งพ่อกับแม่เคยนะฮะเคยทิ้งเงินไว้ให้พวกเรา6 คน20 บาทแล้วก็พ่อกับแม่ก็ไปเที่ยวต่างจังหวัด แล้วก็ดูซิว่า
6 คน20 บาท
ใช่แล้วดูว่าลูกเขาจะอยู่กันได้ไหมถ้าไม่มีพ่อแม่สักวันหนึ่ง แต่คนโตจะดูแลน้องได้ไหม
ครับ
แล้วเขาจะอยู่กันได้ไหม พ่อบอกว่าพ่อรักลูกทุกคนเท่ากันรักแบบห่วงๆอย่างห่าง
ครับ
ความรู้ความสามารถที่ลูกจะมีมันจะทำให้ลูกอยู่ได้
ครับ
ฉะนั้นผมเชื่อเลยว่า
ครับ
คนเราอะนะ มันต้องสู้แล้วมันก็ต้องอยู่ได้ไม่ใช่ว่าพ่อแม่หยิบยื่นให้แล้วก็จะอยู่ได้ไม่ใช่ถึงบางคนมีเงินเยอะแต่ว่าใช้เงินไม่เป็นก็หมดนะ พ่อสอนให้ประหยัดและอดทน
ครับ
อันที่ผมได้ที่สุดเลยคือ ความขยันอดทนกตัญญูรู้คุณคน แล้วก็ ภาคเพียรพยายามศึกษาหาความรู้ครับผม
อืมอืม
ปัจจุบันคุณพ่อผมอายุ 87 ท่านพูดกับผมผมซึ้งใจมากเลยครับ พ่อบอกว่าลูกชายพ่อมีความเพียรเป็นเลิศ แล้วพ่อบอกว่าพ่อไม่เคยเห็นใครที่ใช้ชีวิตคุ้มเท่ากับลูกชายพ่อแม้แต่พ่อเอง
อืมอืม
ครับผมไปในทุกวงการครับผม
ครับ
ขยันเขาบอกว่าโอกาสเนี่ยมันมีมาแวบเดียว เราจงคว้าโอกาสนั้นไว้
อืม
อยู่ที่เรานะครับเขาบอกว่า
ครับ
แข่งอะไรก็แข่งได้แข่งวาสนาแข่งไม่ได้แต่สำหรับผมนะผมบอกตัวเองนะแข่งอะไรก็แข่งได้แข่งวาสนาก็แข่งได้
ครับ
ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากแต่สำหรับผมครับที่อยู่ได้ครับใจผมก็อยู่ได้
อืม โอ้วันนี้คำคมเยอะมากๆเลยผมภูมิใจแทนคุณพ่อของอาจารย์สันติด้วย
ครับ
ในที่สุดมีจุดเปลี่ยน จากวันนั้นที่พี่สันติได้ทำงานอยู่ในแวดวงต่างๆเยอะแยะมากมายเลย
ครับ ฮะ ใช่ครับ
ยังไม่ถือว่าเป็นความสำเร็จมีจุดเปลี่ยนที่พี่สันติได้เดินทางไปต่างประเทศและจะสำเร็จได้อย่างไรอีกสักครู่เราจะกลับมาพูดคุยกับอาจารย์สันติ
ฮะ
พิเชฐชัยกุลในรายการนี้พักโฆษณาสักครู่เดียวครับ
ครับผม
สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น เมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน